ผู้ฟังที่รัก ยินดีต้อนรับสู่ข้อความของเรา อย่างที่คุณทราบดี ว่าชีวิตในโลกนี้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และพวกคุณบางคนอาจยังสงสัยว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ และคุณดีแค่ไหนที่คนคนเดียวสามารถทำได้ บางคนอาจเคยไต่ตองถึงความคิดที่จะจากไป อย่างที่หลายๆคนทำไปแล้ว แต่ในระดับที่ลึกกว่านั้น คุณรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผล และไม่ต้องการจากไป ก่อนที่คุณจะเสร็จสิ้นสิ่งที่คุณมาเพื่อทำ พยายามแยกตัวออกจากการปฏิเสธที่กำลังแผ่ซ่านไปทั่วโลก โดยตระหนักว่าโลกกำลังอยู่ในกระบวนการเปิดเผย และขจัดพลังงานเก่า จิตสำนึกของโลกกำลังตื่นขึ้นสู่ความไร้ประโยชน์ ความเจ็บปวด ความโง่เขลาของสงครามมากขึ้นเรื่อยๆ ในทางกลับกัน เป็นการให้ความกระจ่างแก่จิตสำนึกส่วนรวม แผนการของพระเจ้ากำลังถูกเปิดเผย ทั้งๆที่มีรูปลักษณ์และจะไม่ถูกหยุดหรือเปลี่ยนเส้นทาง โดยความพยายามของมนุษย์ที่จะทำเช่นนั้น อย่ากลัวกิจกรรมนิวเคลียร์สำหรับสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง ที่ช่วยเหลือมนุษยชาติ จะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้น และได้รื้อถอนความพยายามครั้งก่อนในอดีต ยึดถือความจริงต่อหน้าการปฏิเสธและความรุนแรง โดยยอมรับธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของทุกคนที่เกี่ยวข้อง แม้ว่าพวกเขาจะไม่สนใจที่จะรู้เรื่องนี้ก็ตาม ณ จุดนี้ไม่มีสิ่งใดที่เป็นแบบสุ่ม แต่เป็นแง่มุมของกระบวนการการขึ้นสู่สวรรค์ของโลก ซึ่งไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในเวลาอันสั้น กระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ทางวิญญาณ ทั้งแบบส่วนตัวและแบบสากล เกิดขึ้นเมื่อบุคคลตื่นขึ้น สู่ความเป็นจริงของความเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยปล่อยให้ผลกระทบของความเชื่อที่ผิดๆและล้าสมัย งานของคุณ ดังที่เราได้กล่าวมาหลายครั้งก่อนหน้านี้ คือการมีสติรู้ความจริง โดยไม่คำนึงถึงรูปลักษณ์ภายนอก ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล เนื่องจากคุณถูกตั้งโปรแกรมมาชั่วชีวิต ให้เชื่อว่ามีเพียงการทำในฉากภายนอกเท่านั้น ที่ทำให้คุณบรรลุผลสำเร็จ การถือแสงไว้อาจรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเพื่อโลกเลย การใช้ชีวิตฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่ชีวิตที่ไม่ทำอะไรเลย แต่การทำแบบสามมิติ จะพัฒนาไปสู่การทำทางจิตวิญญาณ เมื่อชีวิตดำรงอยู่จากภายใน การแก้ปัญหาภายนอกที่จำเป็นต้องแก้ในทางใดทางหนึ่ง จะเริ่มเปิดเผยโดยอัตโนมัติตามสัญชาตญาณ ง่ายและปฏิบัติได้จริง การสำแดง ความสามัคคี และความสมบูรณ์ของพระเจ้าที่มีอยู่ในจิตสำนึกของคุณ การทำทางวิญญาณ มักเกิดขึ้นในแบบที่คุณคาดไม่ถึง หรือวางแผนไม่ได้ เพราะยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความตระหนักรู้ของคุณ เมื่อจิตสำนึกเป็นรายบุคคล เริ่มกระจ่างแจ้ง และความเชื่อที่ผิดๆจางหายไป คุณสมบัติที่มีอยู่อย่างครบถ้วนของจิตสำนึกแห่งพระเจ้า สติปัญญา อย่างรู้ ความคิด สร้างสรรค์ ความสมบูรณ์ ความกลมกลืน ความสมดุล สามารถเริ่มปรากฏให้เห็นภายนอก ตามความจำเป็นในขณะนั้น จิตตีความและก่อรูปภายนอก จากเนื้อหาของจิตสำนึกเป็นรายบุคคล ไม่ว่าจะเป็นแบบกำหนดเงื่อนไข ด้วยความเชื่อผิดๆหรือไม่ก็ตาม จิตตีความคุณสมบัติที่ดำรงอยู่ด้วยตนเอง รักษาตนเองของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ ในขณะที่ปฏิบัติได้จริง และเป็นส่วนตัวต่อปัจเจก แพทย์อาจตื่นตัวกับวิธีการรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาในรูปแบบใหม่และดีกว่า ช่างเครื่องอาจนึกถึงวิธีแก้ปัญหาการซ่อมที่ยากลำบากในทันใด นักประดิษฐ์อาจพบแนวคิดสำหรับบางสิ่งที่จำเป็นมากในโลกที่ผุดขึ้นมาในความคิด ความคิดและแนวทางแก้ไขใหม่ๆ และสูงขึ้น สามารถปรากฏออกมาภายนอกได้ ก็ต่อเมื่อได้รับอนุญาตให้ไหลออกจากจิตสำนึกแห่งพระเจ้า ซึ่งอยู่ในรูปแบบทางวิญญาณ เช่น ความคิดสร้างสรรค์ ความสมบูรณ์ ความกลมกลืน ความสมดุล เป็นเพียงความเชื่อของความเป็นคู่ การพลัดพราก และอำนาจสองอย่างที่เก็บเอาไว้ คุณสมบัติของแหล่งที่มามีอยู่แล้วในจิตสำนึกของแต่ละบุคคล จากการปรากฏ อย่าลืมว่าจิตสำนึกของคุณคือจิตสำนึกของพระเจ้า ที่ทำให้คุณเป็นผู้สร้าง ฉันจะเลือกสร้างอะไร จิตสำนึกของมนุษย์เข้าถึงได้เฉพาะสิ่งที่มีอยู่แล้วในองค์รวม ดังนั้นการสร้างจิตใจของมนุษย์จึงจำกัดเฉพาะสิ่งที่รู้อยู่แล้ว คุณคุ้นเคยกับดนตรี ศิลปะ และแนวคิดที่ซ้ำซากและน่าเบื่อ ซึ่งสร้างขึ้นจากสิ่งที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว และไม่ได้นำสิ่งใหม่มาแต่อย่างใด ปรมาจารย์ด้านดนตรี ศิลปะ และวิทยาศาสตร์ ได้ดึงเอาแหล่งที่มาของความคิดสร้างสรรค์ในตัวเองมาโดยตลอด ทำให้แนวคิดใหม่ๆ และไม่เคยรู้มาก่อนไหลเข้าสู่รูปแบบการใช้ชีวิต จากสภาวะจิตสำนึกเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งที่มานั้น ใช้ได้จริง แต่การคิดในมิติที่สามได้ผลักไสให้เป็นภาพลวงตาที่ทำไม่ได้จริง เป็นเท็จ และไม่มีอยู่จริง หลายศตวรรษของการใช้ชีวิตแยกจากพระเจ้า และรูปแบบชีวิตอื่นๆ ได้ทำให้มนุษยชาติเชื่อว่าพวกเขาต้องทำงาน ต่อสู้ ดิ้นรน สงคราม และเหยียบย่ำผู้อื่น เพื่อที่จะอยู่รอด อย่างไรก็ตาม วิวัฒนาการจะดำเนินต่อไปเสมอ เพราะไม่มีใครสามารถแสร้งทำเป็นอย่างอื่นได้ นอกจากสิ่งที่พวกเขาเป็นอยู่ตลอดไป สิ่งสำคัญคือต้องตรวจสอบระบบความเชื่อส่วนบุคคลของคุณ และซื่อสัตย์กับตัวเองในขณะทำ คุณยังมีความเชื่ออะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ ความเป็นจริงหรือเพียงแค่สิ่งที่คุณได้รับการบอกกล่าวให้เชื่อ และยังมีชีวิตอยู่ คุณต้องการดำเนินการต่อด้วยวิธีเก่าๆ เพราะทำให้คุณรู้สึกเป็นที่ยอมรับหรือไม่ คุณส่องกระจกแล้วเกลียดสิ่งที่คุณเห็น เพราะมันไม่สะท้อนแนวคิดมิติที่สาม สิ่งที่คุณคิดว่าน่ารัก หรือเป็นที่ยอมรับหรือไม่ คุณดูชีวิต การจ้างงาน การศึกษา ความสัมพันธ์ และเชื่อว่าคุณล้มเหลว เพราะการเลือกของคุณไม่สะท้อนถึงสิ่งที่สังคมถือว่าประสบความสำเร็จ และมีค่าควรแก่การอนุญาตให้คุณรักและเคารพหรือไม่ ซื่อสัตย์กับตัวเองให้มากเกี่ยวกับความเชื่อที่ดูเหมือนธรรมดา และไม่เป็นอันตรายที่คุณอาจยังคงให้ความบันเทิงที่แสดงถึงการแยกจาก ทุกคนพยายามที่จะได้รับความรักและการยอมรับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากมีเพียงหนึ่งเดียว และนิพจน์ส่วนบุคคลของหนึ่งเดียวนั้นเชื่อมโยงกัน พลังเชื่อมต่อที่เป็นหนึ่งเดียว เท่าที่โลกเรียกว่า ความรัก ความเชื่อมโยงระหว่างการแสดงออกที่หลากหลายของหนึ่งเดียว และสัมผัสผ่านสภาวะของจิตสำนึก ในมิติที่สามเป็นความโหยหา ความลึกซึ้ง และการแสวงหาความสมบูรณ์ บริบูรณ์ ความรัก คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงถูกผลักดันให้แสวงหา สิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าจะนำมาซึ่งการยอมรับและความรัก แม้แต่อาชญากรก็ยังเชื่อว่าการกระทำของเขาจะทำให้เขามีความสุข และได้รับความนับถือจากคนรอบข้าง มีการแสวงหาความรัก การยอมรับในทุกระดับของการรับรู้ของสากลว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ส่งผลให้โลกพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าอยู่นอกตัวเอง รู้แล้วยอมรับจริงๆว่าคุณเป็นพระเจ้าในการสำแดง ไม่ใช่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่มีความบริบูรณ์ด้วย ไม่มีคุณแมรี่ดิกหรือโจ มีเพียงคุณ พระเจ้าเฉพาะบุคคล I am ฉันเป็น ที่เรียกว่าแมรี่ดิกหรือโจ I am เป็นคำศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าไม่ใช่อัตตา เมื่ออาจารย์พระเยซูตรัสว่า ฉันคือทางนั้น เขาหมายถึงพระผู้เป็นเจ้าในทุกคน ไม่ใช่แค่ในตัวเขาเอง ซึ่งเป็นประเด็นที่ตีความผิดอย่างร้ายแรงมาโดยตลอด ความไม่รู้สากลของ I am หรือฉันเป็น ส่งผลให้เกิดการสะกดจิตที่ยังคงปรากฏเป็นภาพลวงตาของความเป็นคู่ การพลัดพราก และการบูชาเทพเจ้าสามมิติจำนวนมาก การจดจำว่าคุณเป็นใคร และอะไร ไม่ได้กลายเป็นสภาวะแห่งสติสัมปชัญญะในชั่วข้ามคืน แต่เป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นขึ้นในระดับจิตสำนึกที่กว้างใหญ่และสูงขึ้น และทำงานผ่านชั้นพลังงานหลายชั้น ที่มาถึงระดับต่ำสุด ซึ่งเป็นวัตถุ การเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นโดยส่วนตัวและทั่วโลก ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะยังไม่ปรากฏมากมายในระดับวัตถุก็ตาม อย่าสิ้นหวัง หรือหลงเชื่อไปว่า งานของคุณไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะคุณไม่เห็นผล แต่จงวางใจว่า ทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามแผนของสวรรค์ ใช้ชีวิตในสิ่งที่คุณรู้จักที่รัก เพราะจินนี่ฝ่ายวิญญาณไม่สามารถใส่กลับเข้าไปในตะเกียงได้ พวกเราคืออาร์คทูเรียน